ไปซื้อเพิ่นอยู่เทื่อเดียวนี่ กุ้งชลประทานนะ ตัวใหญ่ ที่ 30 บาทก็ตั้งหลาย
ครับ บ่ได้ชั่งกิโลเด้ เอ้ย บ่ได้ชั่ง บ่ได้หย่อมใส่ถ้วยเด้ ถ้าหย่อมใส่ถ้วย <laughs> ได้น้อยเดียวเด้อ
อันนี้ไปซื้อกับบ้านเพิ่น เพิ่นใส่อะนะ เอิ้นใส่อีหยัง
ใส่มุ้งอันนั้นน่ะ ดักปลาน่ะ
เพิ่นได้ เราก็เลยไปซื้อเพิ่น เอาให้หลานทอดแท้
เขาติกเบ็ดฝรั่งเขาใส่ดวงน้อยๆ นึงก็
เอา บ่ใส่ได้เบิ่งก่อนละยายก็ได้ รอมันคือติดปลาใหญ่แล้วเนาะ ปลานี่มันก็กินก่อนละ ปลาอีสบอีหยังนี่มันก็ได้ก่อนละ คันมันติดอะ ตะกี้อะ
เนี่ย
มันมาฟาดบ่อนนำยายนี่ก่อนละ ตะกี้เป็นป่าหักกระถิน รอหมู่ติดเบ็ดปลาสร้อยกันเต็มสำราบอยู่
ใส่เบอร์หยัง เบอร์ 1 ติ
อันอย่ามาฟาดหม้อยายหลาย โตไปฟาดทางใต้ขึ้นไป มันปั๊มปั๊มปั๊มแล้วของยายมันบ่กิน มันเป็นปลาสร้อย มันเป็นปลาขี้ย้านขี้แคะนะ มันก็ไปปุ่มปุ่มอยู่ใต้หุ้น ทางโค้งนั่นน่ะ
ครับ
มันไล่ปลายายหนีเหรอ โอ้ย ก็บ่สนะสนายที่ยกกันแล้วเนาะ
<laughs>
วันนี้ก็ตัวน้อยนี่ก็ได้
กินอย่างเดียว
คักแล่นคัก
จึ๊บ เรียบร้อย
น้อยนะ คักมันติดมันก็บ่ติดอะ กินเนี่ยเด็ดดู มื้อเช้านี่ดึงมาตัวใดตัวใดนี่ไข่เบิด ปลากุลามมื้อเช้านะ เป็นปลา ครับ มันอย่างเหนือ ดึงขึ้นมาอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ย โอ้
ท้องเป็นเอาเปาะเอาเปาะอยู่ดิ
ท้องมันให้นะ ปลาสร้อยบ่ก็มีได้ปลาสร้อยเขาสองตัวดอกนะ ได้ มีแต่ปลากุลาม
โอ้ย
ย่านเวียดนามพร้อมแค่ว่าสุกไว้นี่เดี๋ยวมื้อเช้านะ โอ้โห มาหลายเนาะ ร้านที่บ่ตกเลย
มันขึ้นมาฮอดพี้บ่
โอ้ ขึ้นมาแล้วค่ะ มันมาอีหลีอะ
บ่อนผมนั่งใช่
มาอีหลี ยังแต่เหี่ยงตาจำป้อมบนหั่นน่ะนะ
โอ้
ท่วมหมดเข้าน้ำที่ใดยู่ไปทางของยายอยู่ทางหญ้าบ่
โอ้
มันท่วมอีหลี ห้าดำเขานี่จนสิมิดแล้วนะ มันมาอีหลีอะ น้ำสักออกนะ
น้ำสักหนุนขึ้นมาอีกเหรอบ่
ปากขอนแก่นยุ่งกันยุ่งกัน คิดเบิ่งอันท่าดำเขานี่กันนะที่มิดโลกคักกันไหนนั้นหอมจริงเขานะ
โอ
บ่ใส่ตำๆนะ
้ ก็เป็นทะเลรถเหนียว
มิดบ่ทางน้ำมันนั่นเขาหลกกันอยู่หุ้นก็มิดเดี๋ยวนี้นะ ช่วงนี้เขาที่เฝ้าหลกกันนะเนาะน้ำมันเนาะ
ฟ้าหลก หนีน้ำ
สิมายามไหนเนาะหลวงเฮียมันก็สิมาเดือนนี้ก็มีหลวงเฮียมันไปเดือนหน้าก็มี
ผมเดือนตุลาไปแล้วก็สบายแล้ว
ไป
บ่ต้องระวังแล้วฝนน้ำอ่ะ ช่วงเดือนกันยาสิงหากันยานี่นะ ต้องระวังกันละ
2 สิงหาได้ เดือน 2 เดือน 2 เดือนกับวันที่ 16แล้วนะจังฟังนั้น 16เบิดนะนะ ว่าเนาะ 2 เดือนกันแล้วนะ
นี่ผมได้เดือนครึ่ง บ้านผมอ่ะ
แม่ตอนที่23เดือนที่ได้ 2 เดือนนะ หวานวันที่ 23โอ้กินปีหน้ากันแย่เสียบเอาไว้ที่ 2 เดือน 3 เดือนอะไรจริง ไม่ได้ปลากินปีเนี้ยนะ
ดีวะนะมันยังได้ปานนั้นน่ะ
มีเท่านี้นะว่าติดอยู่นี่ก็ได้แต่ที่มือแล้วเนี่ย แต่ได้ปลาอีสบกว่า มือได้ปลาอีสบก็ได้ปลาน้อยพอ 10 ตัวบ่ฮู้ปลาสร้อยปลาหั่นนะ ไป 5 โมงก็ไป 4 โมง วะ ตัวน้อยมันบ่ทันมันดอกในปลาเนี่ย มันแหบมับ
คือสิติดจังแม่
หลอนซัก บุญหา
โอ้ทางนั้นน่ะ
ไหน
ปากห้วยขอนแก่นหัว
โอ้
โอ้โห
ไล่ไปหุ้นอีกดีเนี่ยอียังวันนี่จี
มืดตึ๊บเลยหัว
ตำที่พี่สนามวานนี่ก็ได้ ที่ไหนแป๊บเดียวเขานี่โอ้ย ปังอยู่
มาแน่ละเนี่ย
น้ำที่มาอีก
บ่รอดดอก เพราะถ้าตกทางปากห้วยขอนแก่นน้ำนี่บ่เหลือบ่มาแน่นอน
ต้นน้ำอยู่เทิง
ต้นน้ำทางนั้นบ่ แน่ แน่ ทักทายละ
เปิดหูเปิด ตาที่ตาย่างไปเนาะ ขี่รถถึง
สิล้มบ่แนว ทางก็บ่ดีอะ
ยายขี่รถบ่ได้แข็งแอ บ่ขึ้นซ้ำอะ เห็นบ่ มันยับ <laughs> ยกมันเกาะอยู่ล่างวะ
ครับ
ขึ้นซ้ำนะ ทางบ่ดี ขี่บ่กระบ่อนซ้ำนะ
แม่น
ไปใดก็น่ะเสี่ยงไว้หั่นน่ะเบ็ดนะ บ่มีหยังดอก ย้านเขาเอาฟาดทิ่ม เขาแกล้งเฮานะ เขาบ่เอาอิหยังดอก ซุกไว้ เราว่าฮ่มนี่ก็ขาดก็หิ้มไว้นี่นะ
ครับ
เช้านี่ก็น้ำขึ้นมา เอาไว้นี่เดี๋ยวนะ ขึ้นแห้งลงหลายแล้วก่อนนะ เพราะเป็นนิ้วมือแล้วนะ
มื้อนี้ยังสิมาอีกอะ
น้ำมาตื้นขึ้นตกอะ
พอรอดดอกมื้อเนี้ย
ตกรถนะ มันแดดจังเลย มันแดด อันนั้น ฝน จักเปอร์เซ็นต์มื้อเนี้ย เมื่อวานนี่ 60 กว่าละ บ่ได้เบิ่งข่าวเมื่อคืนนะ
จากละเด้อ แต่ว่ามันตกแน่นอนแหละ
ตกแล้วมันแดดที่ ตกแล้วมันที่น้ำมันที่ช่วงโดนไง โอ้
นี่ เอาจนได้
ไปมัดมา ไข่นะ ตัวนี้ก็ได้ฮะ ปลา
เนาะ
ตัวน้อยก็ไข่น้อย ตัวใหญ่ก็ไข่น้อย ไม่ใช่น้ำไม่ได้
เอาคลุกอันรสดี
ต้องกรอบ บ่กรอบบ่ได้ มัน
อันนะ คลุกรสดี ทอดกรอบเท่านั้นนะ
กินบ่ได้
ผมก็เฮ็ดกินอย่างนั้นนะ
อันหั่นก็ดีเด้อ อัน อบต. ซับบอกไปซื้ออันหัวอาหารมาเพิ่นซื้อกับซอยนะ โอ้ ไปหลบหอมซอยเขาอีกเลย เอาของเราอยู่ห้องกลาง
รับเงินกันจัง เฮ็ดหอม
ช่วงนี้บ่แพง 70 80 ก็จ้างถุงหนึ่ง 30 บาท
ถุงละ 5 โล
ถุงละ 5 โล เขาก็เฮ็ด 5 โลครึ่ง แบบยามเที่ยว่าน้ำมันบ่สะเด็ด น้ำมันที่น้ำหนักมันที่บ่ ของเขาสิขาดนะ เขาก็เที่ยไว้
ครับ
เขาใส่ 5 โลครึ่ง น้ำสะเด็ดน้ำดีก็ 5 โล โอ้ย ตะกี้ยายก็หลบมันบ่ไหว เจ็บแอว
โอ้ นั่งหลายก็บ่ไหวดอกครับ นั่งหั่นหลายอะ
ออกฮ้อนเบิดเลย
นั่งเที่ยวก้มเที่ยวหั่นน่ะ
แต่มันปลาน้อยนี่ ปลาน้อย ปลาน้อย
อ้าว ไปทางใต้มีคนอีกบ่
คันไทยน้ำดุกบ่มาแล้ว บ่มีคนออกไป
นี่ครับ
คันบ่ว่าที่ไปออกทางโน้นบ่เกี่ยวยังคือว่า
ไปออกคุณน่ะ ขับเล่นๆ ไป
อยู่ สะพานนี้ หมู่นี่น่ะเนี่ย หมู่น้ำดุกมันบ่มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันไปหาปลา น้องแค่ว่าน้ำแห้งออกก่อนเหรอ ว่ายายนาว่ามื้อนั้น
เด้อ
เราเขามีเบิด ยายไอ้หั่นจะพัดไถนาหลวงติดนี่ เราว่าเหลือแต่เราผู้เดียว มันกินผู้เดียว ซั่น แต่ก็สิว่าที่ใด มานั่งกะกะกวมอยู่ข้างหลังเราเนาะ ซั่น
จับเลยครับ
บ่เต็ม บ่เต็มปานใดดอก ท่าเรา เราย้าน เราก็เลยทำท่าว่า โอ้ย เขานี่ก็ขึ้นมานานมาหลาย ไปตีปลากดก็ได้ ซั่น
เออ
เราก็จะคำที่ว่าหลายนะ ยามเฮ็ดไปหัว เราบ่เต็มปานใดดอก ละเฮาก็ย้านเนาะ เราบ่ใช่มันไทบ้านเฮา
แม่นครับ แม่น
เราก็กินดี เกิดล้นกระติกก็ขอเราว่าดึงเอา
โอ้
คนดีที่ไหนที่มานั่งคาบอยู่ข้างหลังเฮานี่
โอ้
เราว่านะอยู่
อันบ่รู้จักกันนะ
ไทบ้านหนองแคพวก
โอ้
เขาก็น่าจะสิว่าจังไหนยังว่าเขาดี เราสวดได้เขาดี เขาว่าซั่นแล้วมันลุกไปโลด
โอ้
เอ้า มันเป็นอย่างเอาใส่รถซาเล้งแล้วมันน่าจะลุก แต่ย่านอยู่ อันบ้านนี้บ่มีแค่ดอก เห็นว่าเป็นที่กันไอ้หนุ่มว่าไปให้ไปมา มันกินยากอยู่มัน
ครับ
หากินอย่างนี้ที่
โอ้ ไทบ้านเดียวกัน รู้จักกันก็ยังหยอกกันก็ยังใครบ่
อันนี้วัวไทบ้านหนองแคพวก
จัก
อันเราก็อยู่บ้านนาหลวง เราขี่มอเตอร์ไซค์ไป เขาหนีเบิด รอเรากิน เราหนีบ่ได้
เห็นอยู่คนเดียวเด้นะ
เออ โอ้โห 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 ค่อยเกิดสั้นเบิดย้ายสั้น
เออ
เพราะว่าสั้นลูกหนีโลด โอ้โห โอ้ ดีว่าสมองเราเลี้ยนมันได้สวดว่าเป็นนะ
<laughs>
จากสิเฮ็ดจังได๋ มาคาบอยู่ข้างหลังเขาแนวโอ้โห
นี่เหรอ เขาบอกกอดเอา
เออ ก็ย่านจังซั่นน่ะ คันแม่นเฮายึกยักนี่ก็ โอ้ โอ้ โอ้
เออ
สู้ๆ เขาแหละยาย ว่าเราเป็นแม่ไม้
ครับ
โอ้ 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 เป็นตาย้าน ว่าให้บ้านหัวนะเรา ไปกันสองคนหั่นน่ะ ว่าปลาโจกตกหั่นน่ะ เรามื้อเช้านี่ยายอันนึง เรามาขายหวยอยู่ ไปซะยายน้อย เราติดอยู่หั่นนะ ฉันบอกยายอีกคู่ก่อน ปลาสร้อยบ่อน ปลาติดอยู่นี่อีหลีนะ ย้านเราย้าน มันเลยเฮ็ดหยังบ้านนี้นะ มันก็เป็นหัวเป็นส่วนธรรมดาซื่อ